ดินสอของฉันอยู่แถวนี้นี่นา เอ๊ะ เจอละ สกปรกจริงเชียว ฉันต้องทำความสะอาดซะหน่อยแล้วล่ะ เลิกเป่าเสียทีเถอะนะมนุษย์ โอ้ทำไมยักษ์ใหญ่ไม่หลุดออกมาล่ะ ขอบใจฉันไม่มีที่พยายามจะช่วย มาวาดวงกลมที่กลมดิกกันดีกว่า จิกเท้าสิ ยืดขาให้ตรงด้วย แล้วก็วาดครึ่งวงกลมบนพื้น ฉันอยากจะได้วงกลมที่มันใหญ่กว่านี้อ่ะ อุ๊ย เอ้า ขาของฉันเอ้ยทำไมใจร้ายจัง การแกล้งกันที่คลาสสิกสุดๆก็คือการวางหมุดปากกระดานบนเก้าอี้ มาเลยมาเลย อีกนิดนึง ฉันจะได้งับงับเธอแล้ว งับงับงับเอ้า โอ้ย เจ็บเจ็บจัง ปากกาด้ามใหม่นี้ทั้งสวยทั้งเขียนลื่นมือจังแฮะ ฉันเจ๋งที่สุดเลย แต่มันก็ไม่นานนักหรอก การเคี้ยวปากกาเป็นนิสัยที่แย่จริงๆ โอ้โอ ชีวิตช่างพลิกผันเสียจริง ฉันคันหูจังโธ่ไม่เอาน่าขอขอขอร้องล่ะ อี นากระจะกระแยง อ้าวดินสอหักซะแล้ว งั้นฉันจะหยิบแท่งใหม่มาแล้วกัน อุ๊ย ในลิ้นชักนี้มีดินสอเยอะจัง วู้ฮู้ยูฮูได้เวลาไปปาร์ตี้แล้ว ขอโทษทีนะ ฉันมีเรื่องด่วนที่ต้องขอให้เธอช่วยอ่ะ เธอจะต้องไป อย่าขัดขืน ว้าวว้าว ดินสอแท่งใหม่ทั้งสวยแล้วก็แหลมคมมากๆ งั้นแท่งที่หักก็อยู่ในนี้ไปแล้วกันเนาะ <laughs> อยู่ตรงนี้แหละ ยูฮูยูฮู เฮ้เฮ้เขามีปัญหาอะไรกันเนี่ย อยากจะรู้จังว่าข้างในของปากกาหลากสีนี้มันจะเป็นยังไง ฉันจะต้องใช้สีดำ ส่วนตรงนี้จะต้องเป็นสีแดง เฮ้ นี่ หลบไป นี่มันตาของฉัน ฉันอยากจะได้สีน้ำเงินขีดเส้นใต้ตรงนี้จัง แต่ก็ใจเย็นๆสิ อุ๊ย เขาเรียกฉันแล้ว และตรงนี้ควรจะเป็นสีเขียว ได้เวลาสีเขียวจะโดดเด่นบ้างแล้วล่ะ สวัสดีครับ แล้วมันจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าฉันกดทุกๆสีพร้อมกัน เลือกฉันสิไม่นะต้องเป็นฉันสิใครๆก็รู้ว่าฉันน่ะเจ๋งที่สุดเอาเอาที่เปลี่ยนสีหักซะแล้วว้าอีกแล้วเหรอเนี่ย ฉันจะต้องเอากระดาษสองแผ่นนี้ติดกันให้ได้ เอาใกล้กันอีกนิดนึงสิไม่เอาไม่เอาก็ฉันไม่อยากใกล้นี่นะมันอันตรายจะตายไปเนาะ เราต้องเว้นระยะห่างทางสังคมไม่ใช่หรือ อืมเทปม้วนนี้มันใช้ไม่ได้มันจะต้องกว้างกว่านี้อีกนิดนึงเดี๋ยวฉันจะช่วยเองเรียบร้อยทีนี้พวกเธอก็ไปไหนไม่ได้แล้ว <laughs> อ่าฮะกระดาษติดกันละทีนี้เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะใช่ปะ โอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะจดเอาไว้โอเคนัดสำคัญตอนทุ่มครึ่งห้ามลืมเด็ดขาดฉันก็จะแปะไว้ตรงนี้จะได้มองเห็นได้ชัดเจน แค่นี้ระวังหน่อยจีอย่าหล่นลงมานะ อ่าฮะฉันเขียนทุกๆอย่างเรียบร้อยละ ฉันมักจะมีปากกาติดกระเป๋าเสมอเผื่อจำเป็นจะต้องใช้นะ โอ๊ยใครๆก็ไม่รู้มาจับฉันกลับหัวกลับหางเนี่ยโอ้ จะฉันจะอ้วก อุ้ยปากกาหมึกรั่วอีกแล้วหรือโถโถเสื้อของฉัน อุ๊ยมื้อเย็นฉันไม่น่ากินหมึกเยอะเกินไปเลย ฉันจะต้องโยนปากกาด้ามนี้ทิ้งสินะ ดินสอมักจะให้โอกาสที่สองกับเราเสมอ ไม่ใช่รูปที่วาดงั้นเหรอก็แค่ลบทิ้งไปซะจากนั้นก็วาดขึ้นมาใหม่ สไตล์การวาดของฉันเป็นแบบฟรีสไตล์วาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆฉันวาดได้ทุกๆรูปแบบรูปทรงไม่ว่าจะเป็นเส้นตรงเส้นโค้งและจุดๆๆนี่นี่ถอยไปถอยไปฉันกำลังทำความสะอาดอยู่นะไม่เห็นหรือยังไงฮะไปเลยนะไปไปฉันทำความสะอาดให้เกลี้ยงเลยปีปีนึงมันผ่านไปไวมากๆเนาะปฏิทินเปลี่ยนแผ่นเหมือนติดจรวดนี่ก็ถึงฤดูหนาวอีกแล้วเหรอ แต่เดี๋ยวนะอะไรกันเนี่ยนี่คือเดือนมีนาเหรอฤดูใบไม้ผลิก็ติดจรวดเหมือนกันหรือว้าว ดอกไม้โอ้ จบแค่นี้แหละสวัสดีฤดูร้อน ฤดูร้อนก็ได้ผ่านไปเพียงแค่หนึ่งวัน bye bye เดือนสิงหาคมสวัสดีเดือนกันยายนฤดูนี้ก็ฤดูใบไม้ร่วงอีกแล้วฉันไม่อยากให้เป็นฤดูใบไม้ร่วงเลยมันลมแรงแล้วก็ฝนตกเยอะเกินไปอ่ะขอเป็นปีถัดไปได้ปะได้ปะได้ปะ เอาเอาเงินฉันหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย ฮู้ฮู้ยเอามาให้ฉันนะมันเป็นของฉันทั้งหมดฉันรักเงินฉันรักเงิน อ่ะอ่ะหนังยางเช่นนี้จะทำให้เงินล้านของฉันปลอดภัย เอาเอาเฮ้ยหายไปไหนซะแล้วล่ะแต่ก็ช่างมันเถอะฉันไม่ต้องใช้หนังยางแล้วล่ะนี่ครับเงินของคุณครับ ว้าวบนพื้นนี่สบายดีจัง อ๋อหนังยางนี่ฉันกำลังต้องการหนังยางอยู่พอดีพอดีเป๊ะเลย อายมีคนมาช่วยฉันแล้วขอบคุณนะฉันเป็นหนี้บุญคุณเธอจริงๆฉันก็จะรวบผมขึ้นแบบนี้เขายังชั่วหน่อย เอ้ยเช่นเส้นผมมีเส้นผมเต็มไปหมดเลย อุ้ยลมแรงจังเลยแฮะ ต้องหาเอาอะไรมาทับไว้หน่อยแล้วล่ะ ใช่ใช่ใช่แล้วอย่างนี้แหละฉันนี่แหเหมือนเทพอารักษ์เงินเลยเนาะ วู้ฮู้โย่ตกลงมาเลยหิมะ หิมะงั้นเหรอมาจากไหนกันเนี่ย ระวังชั้นหนังสือเอาไว้ให้ดีๆนะมันอาจจะรับน้ำหนักไม่ไหวก็ได้ค่ะจะไปรู้เอามาอีกเอาหนังสือมาให้ฉันอีกฉันแข็งแรงฉันแข็งแรง เอาโอ้โอ้ยแย่แล้วสิมันหนักเกินไปช่วยช่วยช่วยด้วยโอ้ยฉันวางหนังสืออันนี้มันไม่แข็งแรงเอาซะเลย เรื่องเขียนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะฉันก็จะเอาใส่เข้าไปในกระเป๋าดินสอให้หมดนี่แหละ แต่เดี๋ยวนะเอาอันนี้ใส่ไว้ในนี้แล้วก็อันนั้นใส่ไว้ในนั้นกระเป๋าของฉันใส่ได้ทุกๆอย่างเลยแฮะ พอกันทีฉันเรียนต่อไม่ไหวแล้วเหนื่อยเหนื่อย อุ๊บอุ๊บอุ๊ยหล่นออกมาหมดเลยอ่ะฉันฉันไม่ได้ตั้งใจนะขอโทษ ฉันจะต้องแขวนรูปนี้ให้ตรง จะต้องวัดระยะห่างสักหน่อย แล้วก็ความสูงอีกนิด อ่ะเรียบร้อยละ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่อ่ะเข้าใจแล้วขอบใจนะสายวัดสี่สิบห้าสี่สิบหกโอ้ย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 ช้าๆหน่อยสิถูกทุกข้อเลยอ่ะแอมนักเรียนคนนี้ได้เกรด A บวกส่วนอันนี้เอาเอาเอาหมึกหมดซะงั้น ฮ่าฮ่าฉันมีชีวิตต่อไปไม่ได้แล้วหมึกฉันหมดทิ้งฉันไว้ให้ตายตรงนี้แหละโถโถโถไม่เอาหน้าฟื้นสิฟื้นขอร้องละ คุณกำลังนอนหลับฝันหวานอยู่ใช่ปะแต่ว่าคุณก็ต้องตื่นขึ้นมาเพราะว่ามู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 ลี่ นี่ปิดพวกเราอีกแล้วเหรอเธอไม่ยอมให้เราเปิดแบบเต็มที่เลยอะรับไม่ได้จริงๆนี่มันปีสองพันยี่สิบแล้วนะเราจะมาควบคุมผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดพลังแห่งผู้หญิงเจอนี่หน่อยเป็นไงฮะเจ้าเผด็จการยังไงเราจะต้องได้เฉิดฉายเจิดจ้าอยู่ดีในทันทีที่ฉันนอนลงปุ๊บปั๊บมูลี่ก็เปิดอีกอุ้ยมันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงเนี่ย คุณก็แค่อยากจะซักผ้าใช่ปะ แต่เครื่องซักผ้ารู้สึกเหมือนอยู่ในสวนสนุก <laughs> ไม่ไม่ไม่เอานะ อย่าอย่าอย่าปั่นผ้าได้ไหมก็ร้องล่ะ เอ้ยปั่นซะเวียนหัวสุดๆเลยอ่ะ เอานี่ เอาผ้าของเธอไปซะ ฉันอยากจะสูดอากาศหายใจซะหน่อยนะ <laughs> คุณชอบเรื่องราวสิ่งของกลายเป็นมนุษย์หรือเปล่า เขียนคอมเมนต์ที่ด้านล่างบอกให้เรารู้หน่อยนะว่า คุณชอบอะไรมากที่สุดกันเหรอ ไม่ว่าจะเป็นเทป หมุดปากกระดาน หรือว่าโพสต์อิทกันละจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของพวกเรา แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่สุดจะเฮฮาจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ